บันเทิงรายวันสวัสดีครับ สิ้นสุดการรอคอยพรหมลิขิตเดือนตุลาคมมาแน่กำหนดวันออนแอร์ชัด นับว่าเป็นอีกหนึ่งละครภาคต่อที่มีผู้ชมรอคอยอย่างล้นหลามสำหรับละครพรหมลิขิตภาคต่อของละครดังบุพเพสันนิวาสหลังกวาดเรตติ้งไปถล่มทลายจนมีกระแสให้สร้างภาคต่อจนเกิดเป็นละครพรหมลิขิตล่าสุดทางช่อง 3 ได้ออกมาเผยข่าวดีว่าขณะนี้ละครพรหมลิขิตพร้อมแล้วสำหรับการลงจอหลังรอคอยกันมาอย่างยาวนานกับละครฟอร์มยักษ์รักโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์พรหมลิขิตซึ่งเป็นภาคต่อของละครดังแห่งยุคบุพเพสันนิวาสที่ได้นักแสดงนำคู่ขวัญอย่างโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่าราณีมาถ่ายทอดความสนุกเรื่องราวของหญิงสาวที่บังเอิญไปเจอหีบโบราณและสมุดข่อยซึ่งเป็นมนต์กฤษณกาลีที่ถูกฝังเอาไว้เมื่อแตะต้องมันทำให้ย้อนเวลากลับไปในอดีตผลงานของผู้จัดหน่องอรุโนชาแห่งค่ายบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นพบกันบนหน้าจอช่อง 3 เร็วๆนี้และสามารถรับชมรายการพิเศษกว่าจะเป็นพรหมลิขิตได้ในวันอังคารที่ 17 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาทั้งนี้คาดว่าละครพรหมลิขิตจะเริ่มออนแอร์ตอนแรกในวันที่ 18 ตุลาคม วันพุธพฤหัสต่อจากละครเกมรักทรยศจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเริ่ม 30 ตุลาคมถึง 18 ธันวาคมมีจำนวนความยาวทั้งหมด 26 ตอนขอบคุณครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ